วันนี้ยังไงครับ
โซลิสเป็นยังไงคะ
รับพรีเซนเตอร์แบรนด์ SORIZZ
จริงๆอ่ะทานมาแล้วประมาณ 3 เดือน วันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมดูที่โรงพยาบาลตั้งแต่ขบวนการผลิตต่างๆ
ค่ะ
ก็เข้าไปเลยใส่มงใส่หมวกปิดมงปิดแมสเข้าไปแล้วก็ไปดูว่าแบบโอ้ขบวนการผลิตของเขานะดีนะแบบเป็นมาตรฐานนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พูดตรงๆว่าทานมา 3 เดือนทานมากับพี่เลี้ยง 2 คน รู้สึกว่าแบบ คือเราเป็นคนกินเยอะใช่ไหม
ค่ะ
คือมันมีรู้สึกว่ามันผอมลง โดยที่เรายังกินข้าวเหมือนเดิม ยังกินเค้กยังกินนู่นกินนี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า happy กับไฟเบอร์โซลิดค่ะ
แน่นอนว่าหลายคนคิดว่าการทานไฟเบอร์จะทำให้ปวดบิดตัวนี้ไม่ปวด
เอาจริงๆป่ะอยากให้ทุกคนลอง เพราะว่าไม่ปวดบิดจริงๆ ถ้าสมมติว่าอุ๊ย ท้องเสีย
อืม
บางทีเราต้องดูที่อาหารที่เราทาน เช่นวันนี้เรากินส้มตำปูปลาร้ามา มันมีโอกาสที่เราจะมวนท้องหรือท้องเสียได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดวันปกติที่เราทานอาหารปกติเนี่ยก็คือสบายใจได้เลยไม่ปวดท้องแล้วก็ไม่เรี่ยราด
วันนี้ก็เลยมารับพรีเซนเตอร์แล้วก็เปิดตัวแบรนด์ SORIZZ วันนี้เลย
ใช่ค่ะ เปิดตัวแบรนด์นะคะ SORIZZ นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์เขาทำออกมาเยอะมากแล้ว หลายตัวมากแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น part ของตัวของไฟเบอร์นั่นเองค่ะ
ค่ะอ่ะฝาก
อ่ะฝากนะคะให้คนสนใจ
ทุกคนค่ะ เราจะไม่สวยไม่ได้นะคะ เพราะว่าความสวยเป็นบ่อเกิดของความปังในด้านอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ขอฝากนะคะไฟเบอร์โซลิดนะคะ จะมีทั้งหมด 2รสนั่นเองนะคะ จะเป็นรสของแอปเปิลกีวีนะคะ ตัวนั้นก็จะเน้นเรื่องของคนที่ทานผักผลไม้ไม่เก่งอะไรเงี้ย ก็คือตัวนั้นรวมครบ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวของเบอร์รี่นะคะ ก็คือช่วยเรื่องผิวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไฟเบอร์ทั้งคู่ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
29 กะรัตมันคืออะไรคะ
บนโลกนี้ไม่มีใครสามารถทำได้แล้วค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณพี่
คนไทย
เออ
ไม่มีใครสามารถทำได้
คนไทยคนแรก
เกินไป
ค่ะคนไทยคนแรก
แก้มบุ๋มคนไทยคนแรก
ของจริง
ทุกคนอิจฉาเราค่ะอืม
วาสนาแก้มบุ๋มคือยังไงมันขนาดอะไรมันเปย์ขนาดนั้นเลย
อ่ะ
ใช่ปะ ทำไมหนูไม่เกิดวันที่
เออ
32 31 อะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นน่ะสิ
หนูจะได้มากกว่า20 29 กะรัต
เออ
ไม่จริงๆก็ดีใจค่ะอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนแรกที่เราหน้าเราอาจจะแบบฮะ ให้เพชรหรออะไรเงี้ย ยังเหมือนแบบลิงได้พลอยอ่ะ ยังไม่ได้รู้คุณค่าว่าอ๋อเหรอเพชรหรอแล้วมันยังไงต่ออะไร
อ่า
อ่า
เงี้ย แต่พอรู้ความหมายก็เริ่มจึ้งอะไรเงี้ยค่ะ
พอเราเห็นจำนวนกะรัตเราตกใจไหมคะอุ้ยทำไมมันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใจเราคิดแล้วว่าเอาไปเก็บตรงไหน
อืม
กลัวหายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจ เพราะว่าเขาให้แบบให้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบทั้งเพชรให้ทั้งข้อมืออีกอะไรเงี้ย เพราะว่าข้อมือก็ใส่เหมือนกันอะไรของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
นี่
ก็
น่าจะเป็นจำนวนน้ำหนักกะรัตที่เยอะที่สุดในชีวิตที่เคยได้เพชรมาเลยไหม
น่าจะนะคะ ปกติเนี่ยเราใช้แต่แบบตามสำเพ็งอะ
เหรอ
feel นั้นไป
feel นั้นเพราะเราเป็นคนไม่ระวังไงของมันจะหายนึกออกปะเพชรเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงแรกๆที่เราได้รับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ่าเดี๋ยวหาย อ่า
ถึงปัญหาไงว่าจะเก็บที่ไหน
แล้วคุณได้ตีเป็นมูลค่าไหมคุณแก้มบุ๋มคะ
29 กะรัตนี่มันเท่าไหร่เนี่ย
เออได้ถามเขาไหมเท่าไหร่คะ
หนูไม่ถามแต่ว่าน้องหนูไปเผือกมาแล้ว
ไอ้ยังไงคะคุณพี่
มันเท่าไหร่ยังไง
มันเท่าไหร่คะคุณพี่ค่ะ
ประมาณรถเอาผาดคันหนึ่ง
ว้า
ประมาณเลยนะ
ประมาณรถเอาผาดคันหนึ่ง
รถเอาผ่านคันหนึ่ง
ว้ายตายแล้ว
เอาผ่าน
จริงเหรอ
10 ล้านได้
ฮะเอาผ่านเลย10 ล้าน
อืม
ก็เยอะอยู่ค่ะอะไรเงี้ย
เออ
แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เหมือนให้เป็น
เออ
งานแต่งด้วยก็คือจะได้ใส่งานแต่งอะไรเงี้ยค่ะ
ให้ไว้ล่วงหน้าเลยซ้อมใส่ไว้
อ๋อ
งั้นก็หารครึ่งไงของขวัญครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของของงานแต่งครึ่งหนึ่ง
เลย เออแต่ก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่เราก็คือดีใจในสิ่งมันจริงๆมากกว่านั้นคือความหมายที่เขาตั้งใจจะให้เราใช่ไหม
ใช่เขาเป็นแบบเจ้าบทเจ้ากรอ่ะเป็นคนแบบความหมายเยอะอ่ะอัน
อืม
อ่า
นี้ก็จะต้องมีรายละเอียดอะไรเงี้ยแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นคนมี detail
อ่า
ใช่ในขณะที่เราแบบเด็กผู้ชายมันแมนอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะแต่ไม่ใช่แค่แฟนเราพ่อแม่เราก็เปย์สู้เหมือนกันทั้งทองทั้งเงินมันอะไรขนาดนั้นน่ะ
ฉัน เรื่องแม่นี่หนูไม่อยากจะเชื่อ
อ่ะทำไม
พ่อนี่ไม่เท่าไหร่พ่อยังมีสิทธิ์ว่ามีความเป็นไปได้ก็คือตอนเช้ามาพ่ออย่างแรกแล้วก็ให้กล่องของขวัญมาซึ่ง
อ่า
อ่า
กล่องของขวัญนั้นเปิดออกมาเป็นทอง
อืม
ทองคำแท่ง
อืมเท่าไหร่น้ำหนัก
5 บาทค่ะ
อืม
อันนั้นก็พ่อให้หนึ่งเสร็จตอนกลางคืนนึกว่าแม่ให้แรงแล้วเพราะว่าอุ้ยสงสัยนึกว่าให้กระเป๋า
อ่า
อ่า
แต่ความจริงพอเปิดมาเป็นเงินตั้งหนึ่งก็คือล้านหนึ่ง
อ๋อย
ในขณะที่ตอนแรกอะตอนที่เราไม่รู้ว่าพ่อแม่จะให้อะไรใช่ไหมเราก็แบบให้ iPhone คนละเครื่องโทรศัพท์คนละเครื่องเครื่องใหม่ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าวันเกิดอะไรก็ให้พ่อกับแม่
อ๋อ อืม
ไม่ทุกคนเล่นใหญ่มาก
เออ
เออแต่คือแม่ลีนี่คือเซอร์ไพรส์เราเลยว่าเกินที่เราคิดว่าเขาจะให้ขนาดนี้
แต่คนที่เซอร์ไพรส์มากกว่าหนูก็คือน้องชาย
อ่า
อืม
ยืนจิกหัวตัวเองไงว่าแบบแล้วฉันล่ะ <laughs> แล้วฉันล่ะ
เออ
เออเออฮะ
อืม
อยากเกิดทุกวันเลยไหมคะแก้มบุ๋ม
ก็ <laughs> ดีนะ คนเราเลือกเกิดได้หลายรอบได้ไง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งในแปด
เรียกว่าเป็นปีที่ได้ของขวัญวันเกิดที่แบบฉ่ำแล้วก็จุกสุด
จุกมากค่ะ
อืม
เออ
คือไม่รู้ว่าปีหน้าจะให้อะไรใครตอบแล้วอะแม่เราต้องให้อะไรอะเงินก้อนนี้เก็บคืนแม่ไหม
อืม
เออได้ไหม
แต่เขาบอกเหมือนว่าถ้าเราได้ของขวัญเท่าไหร่เราต้องให้คืนอีกเท่าหนึ่งนะ
นี่แหละเป็นความคิดของแม่แน่ๆเลยเอาจริง ไม่แต่เขาบอกว่าปีที่ผ่านมาเราก็แบบให้แม่ไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแม่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ของใครยังคงคอนเซ็ปต์ของคุณลีอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เราไปเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อืม
ไม่ได้บอกเราไหมคะว่าจะต้องเอาไปใช้อะไรยังไง1 ล้านบาทคือตามสบายตามสะดวกของเราเอง
เขาไม่บังคับอะไรค่ะเขาให้ก็คือให้มาเลยค่ะไม่มีแบบเก็บไว้ใช้นะเก็บไว้ต่อยอด เขาก็แบบให้ แล้วเขาก็แค่บอกว่าขอถุงกับกล่องคืนด้วยเพราะแม่จะไปใส่ของต่อ
<laughs> แล้วคุณเอาไปเก็บไปที่ไหนของขวัญปีนี้มันเยอะมันล้นขนาดนั้นคุณแก้มบุ๋ม
เออ
มันเป็นความลับค่ะ
เออ
จะไปชี้โพงให้กระรอกมันเป็นไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวโจรเข้าบ้านนะ
เออ
อ่าอ่ะได้ของมาไม่พอคุณยังมามีดวงดีอีกคนบอกว่าถูกหวยไปอีกมันคืออะไรดวงมันอะไรมันแต้มบุญมันเยอะขนาดนี้แก้มบุ๋ม
อ่ะอีกเรื่อง เออ
จากป้ายแดงของเรา
เอาจริงๆไหมคะมีใครได้เห็นไหมคะว่าก่อนหน้างวดที่หนูจะถูกหวยเนี่ยอีก8
อืม
9ใบ10ใบเนี่ย หนูซื้อหวย1,000ใบนะ
จริงเหรอ
โอ้ใช่ใช่
จริงเหรอ
มีรอบ
ได้ดู
ใช่ใช่ใน
นึง
ไหมมีใครได้เห็นไหม
YouTube ใน YouTube ไง
แล้วไม่ถูกสักใบนะ
พันใบเลยเหรอ
ถูกแค่ใบเดียวนะคอนเทนต์เนี้ย
เออ
อืม
ใช่ค่ะพี่เป็นแสนค่ะ
เออ
ให้ถูกกลับมารอบนี้แค่ 20,000 เองนะ
โอ้
แล้ววันนั้นเอาข้าวไปเลี้ยงน้องข้าวน้องแล้วหักทุนอีกเท่าทุน
อืม
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ปีนี้ ทางสลากกินแบ่งเขาได้ทำการจ้างหนูแล้ว
อ
อ่
หนูถือว่าปีนี้
ืม
า
บวกลบคูณหารแล้วหนูยังได้กำไรอยู่
เออ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นดวงเฮงสุดๆเลยใช่ไหมคะปีนี้
ก็ได้อยู่ค่ะ ขอให้มันอยู่นานๆ
เออ
เอาอีกไหมคะงวดนี้
เอ้ารออะไรอะคะ
มียังไงในอกในใจบ้างไหมคะตัวเลข
ไม่มีค่ะอย่าถามถึงตัวเลขค่ะ
เออ
เออ
ไม่ใช่อะไรนะ เวลาที่หนูผิดอะมันก็ผิดไงเวลาถูกมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ
อืม อืมคนหลังบ้านมาเยอะไหมครับแบบมาขอหวยขอเลขเงี้ยคุณ
ขอบ่อย หนูไปเห็นนะ เขาแบบดาราคนไหนถูกหวยบ้างเสร็จ หนูก็ไปดู ที่หวยออกก็รีบบอกเลย หนูก็แบบ เอ้า แล้วไม่ออก แล้วจะรู้ได้ล่ะ จะออกอะไรอะไรเงี้ย ก็แบบแหม อยากไปเม้นอยู่ แต่ก็พักก่อน
อ่า
อย่างงวดที่จะถึงนี้มี
มีเลขในใจไหมเออ
ซื้อบ้างยังคะ
ยังค่ะ เราต้องใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวแบบ
เวลาซื้อเราเซ็นจากอะไรคะ
เซ็นจากพี่เลี้ยงค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูถูกเพราะว่าพี่เลี้ยงบ่อยมาก
อ๋อ
พี่เลี้ยงค่ะ
ไอคิวชอบซื้อหวย
โอ้ยคิวไม่ได้ค่ะ <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อย เอาหวัดมาติดต่างหาก
แล้วคุณเหมาแผงเลยไหมครับคุณแก้ม
ก็บ่อยนะคะ แต่ว่าเราไม่อยากพูดเยอะแล้วไงว่าเราเหมาแผงเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเวลาไปเจอที่ไหนเขาก็
คุณจะยกแผงไป
ไม่เหมา
พี่เหมาหนูหน่อยไหม
คือชอบเหมาแผงใช่ไหม
ไม่เราก็ดึงคร่าวๆ
เออ อ่าแต่จะมีแผนไปซื้ออีก1,000
อ๋อ
ใบไหมมีไหมในอนาคต
พักก่อนค่ะ ว่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นละ
เดี๋ยวถูกใบเดียวใช่ไหม เดี๋ยวถูกใบเดียวใช่ไหม
มันแบบไม่คุ้มเลยอ่ะ
อ่า
เพราะรอบก่อนที่เหมาใช่ไหม1,500ใบหรือ1,000ใบอันนั้นถูกเยอะ
อ่า
ถูกรางวัลที่4รางวัลที่5แล้วก็ถูก2
อ่า
อืม
ตัวอีก แต่รอบนี้คือแบบหน้าชาค่ะ
อ่าแต่ก็ไม่ได้คือ20,000แล้วนี่ไงเออก็ยังดีกว่าไม่ได้
ซื้อ100,000
<laughs>